สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเตารีดนะคะ ก็คือเตารีดไอน้ำอุตสาหกรรมแบบกระปุกนะคะ อย่างที่ทุกคนเคยได้รู้จักกันมาบ้างแล้วนะคะ คือจะมีหลายท่านนะคะที่ยังไม่เคยเห็นและยังไม่เคยรู้จักก็ถามมาว่าเตารีดไอน้ำแบบกระปุกเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เตารีดไอน้ำแบบกระปุกนี้นะคะ ก็จะเป็นเตารีดไอน้ำอุตสาหกรรมค่ะทุกคน เตารีดไอน้ำอุตสาหกรรมแบบกระปุกนะคะเขาจะมีกระปุกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ กระปุกน้ำนะคะ จะมีความจุน้ำห้าลิตรนะคะ แล้วเขาก็จะมีสายมาแบบนี้ค่ะ จะมีสายมาแบบนี้เราก็จะมีคลิปในการติดตั้งแยกต่างหากนะคะ ทุกคนสามารถไปดูคลิปในการติดตั้งได้ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการใช้งานนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็น วาล์วเช็คนะคะ ตัววาล์วเช็คนี้นะคะ ก็คล้ายๆกับที่ใช้กับน้ำเกลือในโรงพยาบาลนะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้นะคะ ปรับขึ้นไปสุดเนี่ยน้ำก็จะไหลเยอะนะคะ ถ้าปรับลงมาจนสุดเลย น้ำก็จะไม่ไหลเลยเพราะว่าจะบีบสายยางจนแน่นนะคะ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะคะ อยากให้น้ำออกเยอะหรือออกน้อยนะคะ แล้วทีนี้มาที่ตัวเตารีดค่ะ เวลาที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต่อสายยางเข้าตรงตัวกระปุกกับตัวเตารีดตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือเราจะต่อสายยางเข้าตรงตัวเตารีดนะคะ แล้วเมื่อเราใช้งานเราจะวางเตารีดไว้แบบนี้นะคะ เราจะไม่ตั้งเตารีดขึ้น เพราะว่าเตารีดรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีหน้าเตาที่หนา แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีมีพวกสายไฟนะคะ เราจะไม่ให้ตั้งขึ้นแบบนี้เพราะว่าจะทำให้เกิดความร้อนตรงนี้มากเกินไปค่ะ เวลาจะใช้งานนะคะ เมื่อต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ค่ะ เปิดสวิตช์ตรงนี้ไฟก็จะแดงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อไปใหม่ๆนะคะ ไฟตรงนี้ไม่แดงไม่ต้องตกใจนะคะ ให้ปรับตรงอุณหภูมินะคะ ให้ปรับไปที่ประมาณสักเบอร์สามเบอร์สี่ก็ได้นะคะ ให้เตาร้อนนะคะ พอเตาร้อนแล้วเนี่ยไฟตรงนี้จะดับนะคะ การที่ไฟดับตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะคะ บางคนคิดว่าอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าทำไมไฟตรงนี้ดับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เนื่องจากว่าเตารีดเนี่ยเขามีความหนาเห็นไหมคะ แผ่นความร้อนของเตารีดเนี่ยค่อนข้างจะหนานะคะ เพราะฉะนั้นแผ่นความร้อนเนี่ยเขาจะเก็บความร้อนได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเวลาที่จะใช้งานเนี่ยนะคะเริ่มร้อนแล้วนะคะ เปิดแค่แป๊บเดียวนะคะร้อนแล้วนะคะไอ้น้ำขึ้นมาแล้วนะคะ พอเตาร้อนนะคะ เราถึงจะทำไอ้น้ำแต่ว่าถ้าเตาไม่ร้อนเราจะไม่ทำไอ้น้ำวิธีการทำไอ้น้ำก็คือกดที่ด้ามจับตรงปุ่มสีขาวตรงนี้นะคะ กด แบบนี้นะคะ